ของที่อยู่ในท้ายครับตูที่ว่าโอ้โหครับตูที่ว่าเที่ยวนี้โหแก้วกระดิ่งทองครับตูที่ว่าเที่ยวนี้กระดิ่งจะดังหรือไม่ดังในเมื่อเจอกับเทพเนรมิตครับตูที่ว่าเทพเนรมิตร่องน้ำตะเวนเปิดในท้ายเปิดในท้ายแล้วตูที่ว่าเที่ยวนี้เทพเนรมิตจะขึ้นจะขึ้นเป็นเทพได้ไม่ได้ใจเมื่อเจอจะโหแก้วโหแก้วกระดิ่งทองครับตูที่ว่าโหแก้วกระดิ่งทองแต่ตูก็มีแก้วหูแตกหรือไม่เอาแล้วโหแก้วกระดิ่งทองร่องน้ำแดงเปิดเต็มที่นะครับเปิดเต็มที่แล้วจะตามน้องกูนะหันจะมองกูนะดูนะครับว่าโอ้โหจะผ่านเทพเนรมิตเทพเนรมิตบอกไม่สนใจครับใช้จุดคนละฟังกันดีแต่ใช้ได้กันดีใช้ได้กันดีเริ่มดังแล้วเริ่มดังแล้วแต่ละคนเริ่มดังแล้วแต่ละคนหกเก้าหกเก้าแต่ละคนหกเก้าแต่ละคนแต่ละเทพเนรมิตหูเก้าหูปักแล้วหูปักแล้วแต่ละคนแต่ว่าสไลด์ของสอง เอาเลยครับดูที่ว่าจะตามทันไม่ทันแล้วว่าตอนนี้ครับเรามองตามสายตาโอ้โหนี่จะไม่โค้งน่าจะดีกว่าเมื่อกี้ดูเรือพายนั้นแล้วเรือออกเนี่ยที่ไปพายเรือพายน้ำร่องน้ำร่องน้ำร่องน้ำโหแก้วได้ยินบอกว่าเสียหลักครับโค้งตรงนี้ตอนนี้เป็น แต่ว่าร่องน้ำแดงพยายามพยายามตั้งลำได้แล้วเรือตามทันไม่ทันแล้วตอนนี้เนรมิตยิงยิงแล้ว
ท่านผู้ชมครับ
โชคศักดิ์ชัยจำกัด
อันนี้เป็นภาพมุมสูง
นะครับ ขอบคุณจิตอาสาจากวิทยาลัยการอาชีพ
ผมมาอยู่บนสะพานนะครับ
สตึกโรงเรียนสตึกและโรงเรียนทศพร
สะพานที่
วิทยา
ข้าม
นะครับ
เชื่อมต่อไปอำเภอชุมพลบุรีนะครับผู้ชม
ครับก็ขอบคุณนะท่านผู้ชมที่ทางบ้านนะครับ
นี่สนาม
นะที่
มุมสูงนะครับ
พยายามโทรมาครับพอดีผมก็
ผู้ชมก็
อยู่ในช่วง ภาคเรือมันรับสายไม่ได้
หนาแน่นทีเดียว
นะก็ดูอยู่ทาง ทางอินสตาแกรมโพสอยู่ครับผมขอบคุณที่สมศักดิ์ไวยนามรครับก็ให้กำลังให้กำลังใจมาอาจารย์ประชุมครับครับผม
เต็มฝั่ง ตลาด ส่วน หลัง
ทำไมต้องปรับลูกครับโอ้ต้องปรับลูกเพราะลูกมันไม่กลับ
ตลิ่งก็จะเป็นสวนหย่อมสวน พักผ่อนนะครับ
เพราะว่าผู้กำกับสตึกกำลังจะไปปรับอยู่
เป็นสวนบรรยากาศที่ นั่งพักผ่อน
ไปหักกีดขวางนิดหนึ่งครับ
ได้นะยาม
ท่านผู้พันไพบูลย์นะครับท่านกำลังเช็คแบบผสมข้าวงวงอย่างเงี้ยผสมกัน
มีร่มไม้นะครับ
อ้าวดูนะครับ ไป
ส่วนนี้เป็นถนนที่มุ่งหน้าจากอำเภอสตึกนะครับ
นะครับก็จะไปที่จุดก่อนด้วย ชาวเรือได้รับทราบว่า
จะมุ่งหน้าไป
สนามทะเลสตึก
อำเภอชุมพลบุรีไปสารคามได้เชื่อมต่อระหว่าง
หรือว่าวัดความสามารถของนักกีฬาครับทำพอดีน้องเอาหนังสือมาให้ก็เลย
อำเภอสู่อำเภอตำบลสู่ตำบลนะครับ เป็นทางสี่เลนนะครับ มุ่งหน้าไปหลายจังหวัดนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวแจ้งไป เออ นะครับเอาละประมาณนี้แหละนะครับคงประมาณนี้
ฝั่งนี้ก็เป็นกองเชียร์นะครับท่านผู้ชม
ตรงนี้
ด้านนั้นจะเป็นสนาม
เอาละครับก็กำลังต้องขอเวลานะครับ สายน้ำแห่งการปราบนายท้าย มีอยู่ลำหนึ่งครับแชมป์แม่น้ำโขง ก็มามาเสร็จหล่นน้ำอยู่ตรงนี้แหละ นะครับ นะครับมาหล่นอยู่ตรงนี้แหละ นะครับฉะนั้นทีมงานของท่านผู้การไพฑูรย์นะครับ
ตอนนี้กำลังปรับ
ขออนุญาตเคลียร์ขออนุญาตเช็ค
ใหม่เช็คร่องน้ำนะครับ
อ่าเส้น ทั้งเส้นทางก็ปล่อยมาบ้างแล้วใช่ไหมครับปล่อยมาแล้ว
จะได้
นะครับแล้วก็ดึงเส้นข้างขึ้นไปอีกนะครับดึงเส้นข้างขึ้นไปอีก
ไม่มีปัญหา ตอนนี้กำลัง ปรึกษาหารือเปลี่ยนเส้นทางให้เหมาะสม
ในในระยะสองร้อยเมตรที่ดึงไปแล้วพอหลังจากนั้นมาก็จะมาเจอกระแสน้ำนะครับที่อยู่ในตัวของแม่น้ำมูล ก็จะแทงมาเป็น วังน้ำวนอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อ นะครับอยู่บริเวณน้ำนะครับ ฝ่ายประชาสัมพันธ์เรามาแล้ว เนี่ย บุกบุกแบงค์เนาะ อ่านำไม้หนึ่งสองสาม
บอกมาแล้วครับท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับดูที่ว่าเหลือลงแม่น้ำโขงครับอยู่ร่องน้ำแดงในน้ำว่าสาวสวยลงที่ลาครับดูที่ว่าสาวสวยสาวสวยลงที่ลาดูที่ว่าเที่ยวนี้จะเสียสาวหรือว่าไงเมื่อเจอไอ้ดุมหน้าบนไอ้ดุมหน้าบนของอุบลราชธานีในน้ำว่าสิงสิงสาธรครับดูที่ว่าสิงสาธรเรือดังเลยที่จากอุบลราชธานีเริ่มเปิดในผายเริ่มเปิดในผายกอดคอแล้วดูที่ว่ากอดคอกอดคอดูว่ากอดเอวกอดเอวถ้ากอดได้ห้ามใช้สะดือบันเสียวไว้เสียวไว้ว่าแล้วดูที่ว่าสาวสวยสาวสวยทีละก็เริ่มจะถีบหนีแล้วเอาละครับดูนะครับว่าปรับล่องน้ำใหม่ผลมันจะเป็นยังไงการกลับมามันจะร้อยเปอร์เซ็นต์หรือไม่ดูคู่นี้นะครับดูคู่นี้ลงกีฬามาเปิดใจทีแล้วลงกีฬาเปิดทีแล้วสิงห์สาธรสิงห์สาธรก็ไม่สนครับล่องน้ำน้ำเงินไม่สนแล้วจะตั้งลำแล้วจะตั้งลำได้จะตั้งลำได้คุกอะไรคุกอะไรคุกได้คุกได้
เหมือนเดิม อ่าน้ำมันตีมาเลยอ่ะ
เอาละไม่ได้ครับสิงห์สาธรสิงห์สาธรว่าไงลงกีฬาได้กอดคออยู่ลงกีฬาได้กอดคออยู่กอดอย่างนี้กอดอย่างนี้สิงห์สาธรบอกว่าไม่เอาเลยไม่เหลือแล้วจ้า
โอ้ ว่าแล้วไหวไม่ไหวสิงห์สาครไล่ได้ครับเยอะเหงื่อตัดกระจายเลยว่าแล้วจะตั้งลำตั้งหลักได้ไหมสิงห์สาครร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินตั้งลำตั้งหลักได้แล้วแต่บอกว่าสาวสวยลงทีลาหนีไปก่อนเลยสิงห์สิงห์สาครบอกว่าไม่ได้ไม่ยอมไปท้อไม่ได้สิงห์สาครบดบดสับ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 มาแล้ว
ร่องแดงนำแล้ว
สิงห์สาครบทสับขยับบี้จี้เข้ามาแล้วสิงห์สาครร่องน้ำเงินขยับบี้จี้เข้ามาเอาสาวสวยลงทีลาสาวสวยลงทีลาร่องน้ำแดงหนีสาวสวยลงทีลาร่องน้ำแดงหนีหนีแล้วก็ หนี
เข้า
ด้วย
ครับก็
ให้
ครับสาวสวยลมธิดาครับครับผมก็บอกว่ากลัวเสียสาวครับก็ปล่อยพายเรือสบายๆครับเข้าเส้นชัยปล่อยให้สิงห์สาครครับให้วิทยุแจ้งไปยังต้นทุนครับผลการตัดสินล่องน้ำแดงร่องน้ำแดงครับสาวสวยลมธิลาเป็นฝ่ายชนะสาวสวยลมธิลาเป็นฝ่ายชนะครับผม
เหมือนเดิม ร่องน้ำแดงชนะ
หยุดการแข่งขันไว้ก่อนนะครับจะปรับลูกครับจะปรับลูกนะครับท่านผู้พันไพบูลย์ขอบคุณครับท่านผู้พันครับ
ขอใจเราฟัดไม่เลี้ยงนะขอใจเขาลงน้ำเงินลงมาเลยฟัดไม่เลี้ยงแล้วดูที่ว่าเที่ยวนี้สาวรถทองจะรถออกหรือไม่ออก รถทองอยู่ฝั่งร่องน้ำแดงพรในเขาและร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินกับฝั่งกระโดนร่องน้ำแดงกับฝั่งกระนี้ดูที่กับรถทองรถทองจะได้ใจกองเชียร์หรือไม่จะได้ใจกองเชียร์หรือไม่พอรถทองหัวหมาจะเปิดหัวหมาจะเปิดมาดูแล้วรถทองไม่ไหวแล้วมันสนใจใครแล้วจับอย่างเดียวจับอย่างเดียวจุดหมายปลายทางคือเส้นชัยใต้สะพานจุดหมายปลายทางคือเส้นใต้สะพานอยู่ด้วยกันก็หมดในเมื่อใจเราเมื่อเขาพอเย็นเขาก็ไม่ยอมพอเย็นเขาไม่ยอมอย่าหาว่าหนูแก่นะถึงแก่ก็ผีแก่เว้ย ผีแก่ก็แก่แก่ก็แก่เกินแก่อัดมาเต็มที่แล้วเอาไปทีแล้วพอจะเผาพอจะเผาร่องน้ำเงินตั้งหัวหัวหลังแล้วอัดเต็มที่อัดเต็มที่สาวรถทองสาวรถทองสาวดีปี้เข้ามาแล้วสาวรถทองตั้งหัวหัวหลังแล้วบี้เข้ามาสาวรถทองร่องน้ำแดงร่องบี้เข้ามาพอจะเผาพอจะเผาขยับดีมีออกเลยพอจะเผาขยับดีมีออกเลยอัดมาเต็มที่แล้วอัดมาเต็มที่แล้วสาวรถทองปี้เต็มที่แล้ว
แล้วร้อยห้าสิบเมตรสุดท้ายดูที่ว่าสาวรถทองสาวรถทองจะเสียสาวหรือไม่ในเมื่อเที่ยวนี้เจอผอใจเผาผอใจเผากันหัวทองไปท้ายเปิดเอาเลยเฮโลเฮโลสาวรถทองสุดท้ายรอดไปสุดท้ายว่าใครดีใครโยใครโยใครใครบอกพอเลยเผาสาวรถทองพอเลยเผาสาวรถทองพอเลยเผา ครับผลการตัดสินล่องน้ำน้ำเงิน ล่องน้ำน้ำเงินครับพรยายเผา เป็นฝ่ายชนะ
ถามว่าหนู